แจ้งสิโต
ฝนก็สิตกพ่อเพิ่นสวัสดีครับน้องใหม่ยังก่อนป้าหนุ่ม
ไม่ไปยัง อืม
น้องใหม่ยังก่อนเพิ่นเอิ้น
จักไม่มายังไงว่าสุดๆเลย
เออเกิดเอาเกิดเอาเกิด
เนี่ยเนี่ยมันอยู่ให้ผสม
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาอยู่นำแม่ป้าหนุ่มนะครับเนาะเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นเพิ่นปลูก
ใส่ปุ๋ยให้ผสม
ปลูกอีหยังแหน่ครับนั่นเนี่ยปลูกมาเบิ่งดูอู้หน่อไม้อ่อนซ้อนหลาย
เออปลูกเกลือปลูกหน่อไม้ปลูกบักงาว
ที่ โอ้ไอ้หยังมันสูงๆพูนถั่วดินบ่คือหยัง
ปลูก เอ้ย
ถั่วดินพันธุ์หยังมาใหญ่คักใหญ่แน่เด้อ
อัมพวา
ฮะ
ใช่อัมพวา
โอ้เอาว่าอันซุ่มในใหญ่ๆนั่นบ่ครับ
เออ
อันนี้บักสีดา
เอออัน
หรือว่าฝรั่งนั่นแหละครับ
บุคลาง
พันธุ์หยังล่ะ
เขาก็เรียนเชื่อ
อืม
ออกออกแล้ว
ออกดอกแล้วได้เดือนกว่า โอ้ยเบิ่งทางในเลยครับตะไคร้ เอ่ออันนี้คือถั่วลิสงอันนี้อัมพวาวะติ
อืมใช่อัมพวา
พันธุ์อัมพวาต้นสูงต้นใหญ่ปลูก ได้โดนไปจักเดือนแล้วครับพ่อเดือนไป
เขาเคยเรียนครึ่ง
เดือนนึงปกติธรรมดา
เรียน สามเดือน
สามเดือนได้กู้บ่ครับ
เออ
สูงเลยครับพี่น้องพูดละสูงใหญ่ยาว โอ้ยพูดละครับ
อัมพวา ใช้ปุ๋ยคอกเข้าไงใช้ปุ๋ยคอก
แต่ซุ่มซุ่มใน ซุ่มซุ่มในใหญ่นี่บ่คือจังได๋
เออใช่ใช่เนี่ย
เออใส่ปุ๋ยคอกเอา
อืมไป
อันนี้อันนี้พันธุ์หยังใส่ใส่ซุ่มอันมันว่ามันเป็นดอก
เลย
ว่าเป็นดอกอีหลีแต่ละครับพี่น้อง
อืมก็บอก
พันธุ์นี้หยังไงเพิ่นเอิ้น
อืม
หือ
อันนี้ไรเม็ด
อืม
อืมเป็นไง
อันซุ่มนี่ไร่เม็ด
อืมเพื่ออะไรเม็ด
เออบัก บักสีดาไร่เม็ดบ่มีเม็ด
บ่ไม่เม็ด
คันว่าไร่เฮาสิบ่รู้จักเอาภาษาพื้นๆเฮาโลดเสียงในฟิล์มเลย
อืม
เออ
ที่หาบ่ไม่มี
ครับ บักสีดาบ่มีเม็ดอันนี้แม่นหยังนั่นน่ะ
นี่ไงโอ้เพื่อง่าย
มันเผ็ดบ่ฮะ
อืมเพื่อพึ่งบ้านห้องยาเขาก็
ยังว่าพันธุ์นี้มันเผ็ดบ่ครับ
อืม อืม
<laughs> มันเผ็ดบ่ซั่นดอกพันธุ์นี้ซั่นดอก
อ่าบ่เพื่อพื้นบ้านห้องยาพริกน้อย
ป๊าดข้างในมีพี่น้องพุ่นล่ะพุ่นว่าพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งนะครับ
อืม
พุ่นล่ะครับ
มะเขือมะเขือเขาก็สองอาทิตย์
ใส่บักเขือ
พริกเนี่ย อืมมะเขือ
โอ้พุ่น อันนี้ก็แม่นบักนาวมีแต่แนวปลูกแนวกินพี่น้องเอาคือเป็นหน่วยมาก็ไม่แท้พุ่นล่ะ
อืม
พี่
โอ้ยเอ้ยเป็นยังไง
โอ้ยเอาลงถังเอาลงอันไอ้ดินก็แม่นเป็นหน่วยเลยใช่
อืม
โอ้ยตายตายตาย
อันนี้ เขาก็ อันนี้เขาก็ได้อัน
อืม
สิบเก้ามือ
อันนี้จักมือแล้วนี่
สิบเก้ามือ
สิบเก้ามือคือกัน
ยี่สิบเก้ามือ
โอ้ยี่สิบเก้ามือคือเป็นหน่วยใหญ่แต่ครับ
อืม
<laughs>
ก็ต้องเป็นดอก
เอออันนี้เพิ่นนั่นทาบยิงอันเนาะครับเนาะ
อืมมันแค่อันอะไรคืออันชีวภาพอันปุ๋ยหมักอันอันน้าเฮานะ
เฮ็ดเฮ็ดเอาบ่ชีวภาพ
เอ อพวกกล้วยพวกอัน
อืม
พวกกล้วยกับพวกอันบักฮุงสุก
ครับ
เนี่ยอยากให้กินมังคุดมังคุดย่องกอนใจถังจีเอ็มนะ
ครับครับอันนี้เบิ่งกล้วยไอ้กล้วยอิหยังนั่นครับป้า
กล้วยเศรษฐี
นี่ไหม
มันพันเกียเศรษฐี
โอ้พันเตี้ยเศรษฐีว้ายมายืนเบิ่งเทียบกันหน่อยพี่น้องครับเบิ่งกระโดดเจ้าเจ้า เออ ป้าน้องก็สิประมาณร้อย ห้าสิบแปด
อืม
เซนติเมตรนี่ครับนี่ครับ
อืม อืมเที่ยวหมากละ
อ่า โอ้ยเคี่ยวมากแล้วมันเนี่ยมันแซ่บกินโลดเนี่ยมันแซ่บ
ยากล้วยพันเศรษฐี
เออ นี่ครับกล้วยพันธุ์เศรษฐีเพิ่นเอิ้นป๊าด พูดแล้วครับ ดอกอาการมันใหญ่อีหลีนั่นนี่มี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 จักหวีครับเคยเคยรู้จักบ่
นี่สิบห้าสิบสี่สิบห้า
เออสิบสิบห้าหวีกันเต็มที่เห็นบ่
เออสิบห้าวิ
อ๋อกันเต็มที่ครับสิบห้าหวี
เตี้ยพันเตี้ยกล้วยกล้วยเศรษฐี
มันพันเตี้ย แต่ขนาดซ้ำนี่ก็เอาไม้ค้ำไว้ล่ะพี่น้อง
กล้วยเศรษฐีกล้วยงอไม่ประกาย
โอ้เพิ่นเอิ้นว่ากล้วยเศรษฐีใส่เบิ่งนอครับพี่น้อง
งอ ปลูกยังไง
คือบ่แยก
มันแย่
คือ
มันมีอะไรอะเฮ็ดปลูกอยู่
มันมีเวลาครับนะครับพูดแล้วครับว่าแตกนอไว้ตัวแล้วครับพูดแล้ว บาดนี้พาพี่น้องไปเบิ่งบักพริกเด้อครับบัดนี้โอ้ยพูดแล้วครับสวนบักพริกเด้อครับนี่
ใจใจ อืมอีสวนเราพี่ปลูกห้องได้สามอาทิตย์
พูด อัน ครับอันนี้พันธุ์หยังครับนี่
ท่านที่เล็ก
ฮะ
ที่เล็ก
พันธุ์ที่โอ้ ที่เด็ด
เขาก็ได้สามอาทิตย์
เขาก็ได้สามอาทิตย์แต่ว่าอันอันเฮาเฮามาเพาะเองบ่คือจังได
เออเอามาพอเอง
มากาเองเนาะ
อืมมันมาเสมอแหละมาอันเรียกน้อยเรียกง่ายนะ
อ๋อ
ก็สี อันนี้ที่เล็ก ไอ้น้อย
ที่แรกที่แรกอีหลีเฮาเฮาปรับปรุงดินแบบใดครับได้เอาหยังใส่บ่ฮึฮึยก
อันดินนอกดินนอก
ดินนอกแนวใด
ดินนอกดำดำมันเป็นศอกอ่าเอามาพอเอาพอเลยว่าเขาก็ต้องเอามาปลูก
โอ้ ที่
พอใช้ฐานดำดำให้บ่คอยให้ไห้
โอ เออมาเพาะใส่ถุงดำๆบ่ เอาเอาใส่อันอันละจักเม็ดปั่น
ง่ายเดียว
ในเดียวต่อถุง
จอกจอกก็ง่าย
จอกแล้วในแต่การันตีได้คือเกิดมาทุกในทุกในทุกดอก
อืม
ทุกดอกโอ
สอ้งเดือนครึ่ง
สองเดือนเครื่องจ้างเอามามามาปลูกได้
ปลูก เอามาปลูกเลย
ครับ แล้ววันนี้เวลาเฮาสิมาลงนี่เฮาเตรียมอิหยังเนี่ยครับพื้นมันแหมจังสิยกร่องซะก่อนบ่จังได
เออยกร่องแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกขี้งัวขี้ควายปุ๋ยขี้ไก่ขี้หยังอะไรแล้วแต่
เออผู้ใดมีอะไรปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวก็ใใส่ขี้งัวใส่ขี้ไก่ก็ขี้ไก่บักกับปุ๋ยปุ๋ยหมาก
เออเอามาใส่ เออ เออปุ๋ยหมากแนวใดบัดนี้ครับ
ปุ๋ยหมากสิบห้าสิบห้า
โอ้เอาเอาปุ๋ยหมากใส่พร้อมบ่
อืม
แล้วถุงนี้เขาก็มาคุ้มบัดนี้
อืมเฮาเฮาสมเข้ากันเบิดแล้วเฮาก็มามาคุ้ม
เออ เอาผสมกันเข้ากันซะก่อน
อืมใส่ขี้งัวเลย
แสดงว่าเอามาค้นค้นเข้ากันซะก่อนติมันให้
อืมเฮาเฮาเฮ็ดแล้วปั๊บเฮาขุ
เอ
ดขุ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 ดไปเลย
อผสมผสมในมือสผสมเอาบักจกเอาบักจอบเขาหน่อยติ
บาง เออบางเฮาก็ใส่เอาปุ๋ยใส่ก่อน
ครับ
บางก็เอาปุ๋ยคอกใส่ก่อนบางก็เอาปูผงปูนขาวใส่ก่อนบางที่หลัง
ครับ
บางเฮาก็มาอันถมถมเอาข้างขวดถมถมถมเนี่ย
โอ้ดูมันเนาะเจ้าเนาะ
อืม
เฮ็ดจังไดเอา
โอเค ผู้เดียว
จักจักจักเดือนครับจังสิได้ได้เก็บ
สามเดือน
สามเดือนสามเดือนเลยเริ่มเริ่มเริ่มเก็บ
เริ่มจะมือไว้เขาปลูกเขาปลูกวันที่ยี่สิบสิงหา
นับ นับไป
ไม่ใช่สิงยี่ยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสิงหา
สิงหาเออ อ่าสิงหากันยาตุลาเดือนพฤศจิกาคือเริ่มเก็บแล้ว
เออ
ครับเริ่มเก็บแล้ว อ่าพอเริ่มเก็บปุ๊บก็ถือปั๊บบัดนี้เออราคาเดี๋ยวนี้สูงอยู่แต่ว่าพอเฮาเก็บบักพริกข้อบักพริกออกนี่ถือปั๊บมึงจักดีปานหยัง
อืม อืม อืม
<laughs> ซาเพิ่นละซาดีหลายบ่
เนี่ย อืม
ซาโตจักว่าซาอีหยัง
ทั่วปีก็มีหุ่นมะเขือก็มี
อืม อ่าเดี๋ยวจะเบิ่งทั่วปีครับ
ทั่วปีธรรมชาติ ทั่วปีขึ้นมาเฮาเนี่ย
โอ้บักทั่วปีอันนี้ปลูกเพื่อได้กินนั่นครับ นี่ครับ
ทั่วปี มะเขือขึ้นมาเฮา
ครับ
มะเขือข้างกบ
อ่ะ โอ้บักเขืออิหยังเกาะพันนะ
อืมมะเขือข้างกบก็เออ
โอ้บอกว่าบักเขือข้างกบมันสิเป็นลายๆเลยครับพี่น้องบักลายๆที่เฮาเห็นอยู่ในตลาดลายๆคล้ายๆกับข้างกบครับเอ่อหน่วยเอ่อ หน่วยบักเขือ
อืมมันไม่ง่าย
โอ้ปลูกหลายอันหลายแนวหลายอย่างมีหน่อไม้หน่อหน่อไม้ก็หลายหลายเลยครับเดี๋ยวผมสิพาเอ่อไปเบิ่งเด้อครับหน่อไม้เต็มแล้วปลูกไว้พุ่นครับ ข้างๆเอาอยู่มัดปีนบ่อ่าหน่อไม้อันนี้ โอ้ว่าถ้าเฮาบำรุงรักษาก็คือน้ำแม่นบ่
ง่ายอย่างเดียว
โอ้ มีฮอดผักกะแยงเบิ่งเอาโลดพี่น้อง โอ้ยจะอ่อนซ้อนเราปลูกแต่แนวกินเด้ออันแนวตายเบี้ยแล้วบ่ปลูกเด้เนาะ <laughs>
คืนจะนี่เพาะเอามะเขือคืน
ฮะ เอาปลูกเอาบักเขือขึ้นโดยเฉพาะได้บ่
มะเขือคืนโดยเฉพาะอันอันบ่มีหนามเลยนี่ไม้แดง
อ๋อ บักเขือขึ้นบ่มีหนาม
ไม้แดงปลูก
ตี้
เอาทับในมันไม่ใช่อยู่
โอ้ครับครับพูดแล้วครับ แต่อันนี้มังคุดอัมพวาติ
อืม
โอ้อันหัวก็ออกดอกพี่น้อง เจ้าปลูก
นี่ ไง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 มัน เบิดอยู่นี่มันที่ผ่าน
โอ้ อ๋อนั่นนั่นเดี๋ยวเด้อ
ง่ายก็นั้นนี่
โอ้นี่
มันเบิดเหรอ
นี่เหรอครับ อันผู้พันหยังอันแม่นม
อืม
อันพันหยังผู้นี่
อืมไอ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 ผู้อันก้านขาวเขาเอิ้นก้านขาว
ฮะ โอ้โอ้ผู้กันขาวแซ่บบ่บัดผู้กิน
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บหลาย
อืมบ่กินปาก
แซ่บหลายตายขึ้น
อืม
ครับนะครับบัดนี้มามาฮอดก่อนหน่อไม้แล้วบัดนี้ครับ แต่ว่ากระตัดไปน้ำเดือนบ่แม่นม
อืมใจไว้พอไว้นะแล้วเขาก็ตัดไว้
อ๋อ เออเพิ่นมาสั่งหรือว่าเพิ่นมาซื้อมาหยังเฮาก็ขาย
เออ
เออขายเบิ่งดูครับมันเอือดหมองออกแล้วก็โอ้ยส่วนออกมานำครับ
อืม
ย่านตะบ่ได้ออกแล้วพุ่นเป็นแหนงเพิ่นเอิ้นว่าแหนงนี่ครับ พุ่นล่ะครับ
แหนมาออก
พุ่นล่ะเอาเจ้าแหนงแกงก็อิ่มแล้วเด้ครับแหนงบักใหญ่ซ้ำหน่อไม้ไผ่อันหน่อไม้ไผ่สั่งไผ่หน่อไม้ผ่านเฮานี่ครับ พุ่นล่ะ พุ่นล่ะพุ่นอันนี้กำลังขึ้นก็จอแก่ๆนี่ครับ
ไปเรื่อยๆแบบ
ใส่ใส่ใส่อันเอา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 ไม่พี่น้องเขาเบิ่งดูแม่น้องมันใส่จะจับพี่น้องใส่ผักอีเลือดใหญ่เจ้าว่า
อืมพระเอกไง้
โอ อันนี้ผักอีเลือดใหญ่พะนะผักอีเลือดพื้นบ้านเพิ่นว่า
อืมคุณว่ามันใหญ่เอาสีใจใส่มันใหญ่
อ๋อ
ประกาศอืม
เอ่อบ่แม่นแค่ผู้ที่เฮาเห็นทั่วไปบ่ไปผักอีเลือดนั่นน่ะ
มันจะพูดกันจะหาก
เออตั้งหากเด้ออันนี้ผักอีเลือดเด้อครับ
อืมพระเยอะ
ผักอีเลือดเกิดอยู่ตามดินอันนี้มันผักไอ้หยังครับ เออมะละพาโอ้ยอันนี้สวนบักฮวงเพิ่นครับ มีคุณแนวเด้อพี่น้องเอ้ยออกไปทางก็มีก่อไผ่หน่อไม้มีแต่แนวกินครับยับมาทางพี่จังหน่อยบักพร้าวก็สิเป็นหน่วยอ่าซุ่มเป็นหน่วยแล้วก็มีครับพุ่นล่ะ
อืมเบื่อ้
โอ ยเอาแม่น้องมาเนี่ยอ่าเฮาสิจบคลิปบัดนี้เท่านี้เนาะเดี๋ยว
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมขอบคุณหลายๆครับแม่น้อมขอบคุณมากครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว